ค่ะ ขากลับค่ะ มาชมผ้าไหม ผ้ามีร้าน ร้านเสน่ห์ผ้ามัดหมี่ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก สวยมากเลยค่ะ เชิญชมผ้ามัดหมี่นะคะ สวยงามสวยงาม มาชมด้านในกันนะคะ อืม ด้านในก็สวย สวยมากเลย ค่ะ
ใจเย็นๆ
ค่ะ อืม งามหลายค่ะ อันนี้ได้ ไหม ค่ะ พูดเหรอค่ะ งามหลาย อืม สะอ่อนค่ะ งามคัก งามคัก งามคักพุ่นน่ะ ค่ะ ค่ะ งาม ค่ะ เบิ่งค่ะ ค่ะ อันนี้ได้ค่ะ มีพูดอะค่ะ สะออนหลาย งามหลายค่ะ อืม งามหลาย งามหลาย <laughs> แม่ก็อยากรีวิว อาจจะลง YouTube ค่ะ งามหลายค่ะพุ่นน่ะ อืม
แต่มีแล้วมีแล้วแม่ได้อยู่
ค่ะ งามหลายค่ะ งามค่ะ งาม เชิญเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากได้สินอยากได้ได้ อยากได้เชียหูกไปตำสิน อยากได้สินหมูเพิ่นตำไว้ อยากได้มีที่เพิ่นมัดไว้ มีทุกอย่างเลยค่ะ งามหลายเพิ่นนะคะ ตลาดคอนสวรรค์ ค่ะ นี่ค่ะ งามหลาย งามหลายค่ะ ตรงนี้ ค่ะ นี่นะคะ งามคักค่ะ งาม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  เอาอันใดจ้า เอาอันใดเนาะ
โอ้ยว่าสิมาซื้อเคียผ้าเคียสินจ้าสวยๆจ้า
ตี จ้าอันนี้เพิ่นขายจังใดเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเพิ่นตีราคาไว้อยู่ค่ะแม่ค้าอันน่ะเพิ่นตีราคาไว้อยู่จ้า
อืมอ่ะค่ะ อ๋อ พุ่นน่ะค่ะงามเนาะ
งามงาม
อืม
เนี่ยคอนาลีของจังหวัดชัยภูมิอ่ะ มีประจำจังหวัดชัยภูมิสีม่วงเนี่ย
อืมอ๋อนี่เหรอคะโอ้งามเนาะ
นี่แหละนี่แหละ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเพิ่นรณรงค์ให้ใส่แบบนี
อื มอ๋ออ๋ออ๋ออื
้
ม
เดี๋ยวเนี่ย
อืมงามเนาะสวยเป็นสีประจำจังหวัดชัยภูมิแม่นบ่จ้า
เป็นสีประจำจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเนี่ย
อืมสวยมากสวยมาก
เนี่ยที่ที่พี่มาสร้างที่สิออกมันออกมาในลักษณะนี้เนี่ย
อ๋ ออืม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  จ้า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 งาม ค่ะ ค่ะจังซี่ล่ะค่ะผู้ใดสนใจผู้ใดอยากซื้อก็มาเด้อค่ะเด้อร้านเสน่ห์ผ้ามัดหมี่ งามหลาย ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า